ปลูกมะละกอให้ต้นเตี้ยแล้วก็ลูกดก เพื่อที่จะให้ผลผลิตที่ดีมะละกอของเราติดลูกดก ใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้ เทคนิคของเรานะครับ เราจะไม่ขุดลงไปนะครับ เนื่องจากมะละกอเป็นพืชที่หากินหน้าดินนะครับ เราจึงพูนดินขึ้นมานะครับโรยปุ๋ยคอกหมักของเรานะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ จากนั้นทำการผสมครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ จากนั้นเราก็ทำการพรวนขึ้นมาแบบนี้ครับ ทำเป็นหลุมครับ ให้พอดีกับถุงเพาะของเรานะครับ ต่อไปเราจะนำต้นกล้ามาลงนะครับ พยายามนะครับอย่าให้ตุ้มตัวนี้แตกให้เฉียงประมาณ 45 องศานะครับ ต้นที่2มาวางข้างกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนำดินคลุมนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการนำฟางนะครับมาคลุม บริเวณหลุมนะครับคลุมให้ทั่วเลยนะครับสำหรับการวางทิศทางนะครับ เราก็สามารถจัดไปทางไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ การทำโน้มต้นกล้ามะละกอนะครับ ก็เพื่อให้มะละกอของเราต้นเตี้ยติดผลดีลูกดกครับ หลังจากที่เราทำการปลูกเสร็จแล้วคลุมฟางเสร็จเราก็รดน้ำนะครับรดน้ำเอาให้ชุ่มเลยนะครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผนสีลาโคตรครับ สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปลูกมะละกอให้ต้นเตี้ยแล้วก็ลูกดกครับ การดูแลรักษาก็ไม่ได้ยุ่งยากทำได้ง่ายให้ผลผลิตที่ดีมะละกอของเราติดลูกดก ใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้ ครับสำหรับอุปกรณ์นะครับอย่างแรกนะครับก็คือต้นมะละกอ2ต้น ต้นมะละกอนี้เราจะเอาพันธุ์อะไรมาปลูกก็ได้นะครับ ปุ๋ยหมักครับ หรือใครไม่มีปุ๋ยหมักก็เอาปุ๋ยคอกนะครับ แนะนำให้เอาปุ๋ยคอกที่หมักแล้ว ฟางข้าว หรือไม่มีฟางก็เอาใบไม้ครับ ใบไม้แห้งหรือเศษหญ้าเศษอะไรมาก็ได้ครับ ก็น้ำครับ น้ำสำหรับรดครับ เหตุผลที่ใช้มะละกอ2ต้นนะครับ เพื่อที่จะเลือกเพศครับ สมมติว่าช่วงที่มันกำลังจะให้ผลผลิต ถ้าสมมุติว่าต้นหนึ่งเป็นต้นตัวผู้ และอีกต้นหนึ่งเป็นต้นตัวเมียหรือว่าต้นกระเทย เราก็ตัดต้นตัวผู้ทิ้ง หรือถ้าเป็นต้นตัวเมียทั้งสอง เราก็อาจจะเก็บไว้ทั้งสองต้น หรือว่าสละต้นใดต้นหนึ่งทิ้ง เลือกต้นที่สมบูรณ์ ต้นที่สมบูรณ์ที่สุด ถ้าเราเก็บไว้ทั้งสองต้นมันก็จะให้ผลผลิตที่ไม่สมบูรณ์ เนื่องจากต้นตัวผู้นี้นะครับ มันจะไม่ให้ผลผลิต มันจะเป็นดอกเฉยๆนะครับ เมื่อเราสามารถรู้เพศของมันแล้วนะครับ เราก็ตัดใจทิ้งต้นหนึ่งเลือกต้นที่สมบูรณ์ไว้นะครับ เหตุผลก็เพื่อให้ผลผลิตมันได้มาตรฐานนะครับ ครับสำหรับสถานที่ปลูกนะครับ เราควรเลือกที่แดดสามารถส่องถึงได้ตลอดทั้งวันครับ เนื่องจากมะละกอเป็นพืชที่ต้องให้ผลนะครับ ต้องการแสงแดดที่จะมาสังเคราะห์แสงเลี้ยงต้นเลี้ยงดอกเลี้ยงผลของมันนะครับ ในการเตรียมนะครับ เทคนิคของเรานะครับ เราจะไม่ขุดลงไปนะครับ เนื่องจากมะละกอเป็นพืชที่หากินหน้าดินนะครับ เราจึงจะทำการพูนดินขึ้นมานะครับ โรยปุ๋ยคอกหมักหรือว่าปุ๋ยหมักของเรานะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ จากนั้นทำการผสมครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขนาดความกว้างของหลุมก็รัศมี 50 เซนครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำการ พรวนขึ้นมาแบบนี้ครับ นั้นเราก็ทำเป็นหลุมครับ ให้พอดี กับ ถุงเพาะของเรานะครับ หลังจากที่เราทำการเตรียมหลุมปลูกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะนำต้นกล้ามาลงนะครับ เทคนิคนะครับก็คือการบีบรอบถุงนะครับ จากนั้นทำการคว่ำ ให้ยอดลงกับพื้นแล้วก็ดึงถุงขึ้นแบบนี้ครับ พยายามนะครับอย่าให้ตุ้มตัวนี้แตกนะครับทำยังไงก็ได้ให้รากมันกระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะครับ จากนั้นทำการวางครับ วาง ให้เฉียงประมาณ 45 องศานะครับ ต่อไปก็นำต้นที่2นะครับ เราก็สามารถนำถุงไปใช้ได้ต่อนะครับ ต้นที่2มาวางข้างกันเลยนะครับ โดยจัด ให้มันพอเหมาะนะครับ เสร็จแล้วนำดินคุมนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ ประมาณนี้พอนะครับอย่าให้คุมถึงโคนนะครับ สำหรับการวางทิศทางนะครับ เราก็สามารถจัดไปทางไหนก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ การทำโน้มต้นกล้ามะละกอนะครับ ก็เพื่อให้มะละกอของเราต้นเตี้ยติดผลดีลูกดกครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการนำฟางนะครับ มาคลุม บริเวณหลุมนะครับ คลุมให้ทั่วเลยนะครับ การคลุมฟางก็ช่วยในการลดการคายน้ำนะครับ รักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นมะละกอของเรานะครับ สำหรับใครไม่มีฟางก็สามารถนำใบไม้แห้งนะครับ หรือว่าเศษหญ้ามาคลุมได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการปลูกเสร็จแล้วคลุมฟางเสร็จเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำเอาให้ชุ่มเลยนะครับ การทำในลักษณะนี้นะครับ ก็เพื่อให้ต้นมะละกอนะครับ มีการเจริญเติบโตได้ดี ธรรมชาติของมะละกอนะครับ รากของมันก็จะหากินเฉพาะผิวดินนะครับ การพูนในลักษณะนี้ก็ช่วยให้รากของมะละกอหาอาหารได้ดีนะครับ อีกทั้งสามารถรักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นมะละกอและการให้ปุ๋ยการดูแลรักษาก็จะง่ายครับ การดูแลรักษานะครับ ก็ควรให้น้ำนะครับ วันละ2 ครั้ง เช้าแล้วก็ช่วงเย็นครับ ชุ่มชื้นพอนะครับ ไม่ต้องให้แฉะมากนะครับ เนื่องจากเราผสมปุ๋ยเข้ากับดินแล้ว เราก็สังเกตดูที่ต้นมะละกอของเรานะครับ ถ้าต้นมะละกอของเรามีการชะงักนะครับ เราก็เติมปุ๋ยโดยการที่เราโรยปุ๋ยรอบทรงพุ่มนะครับ เนื่องจากรากของมะละกอหรือว่ารากของพืชชนิดต่างๆนะครับ การหากินของรากมันก็จะอยู่ถึงทรงพุ่มนะครับ เราก็ควรให้ปุ๋ยห่างจากทรงพุ่มไปประมาณ1 คืบนะครับ โดยโรยรอบทรงพุ่มนะครับ ไม่ควรที่จะนำปุ๋ยมาใส่ตรงโคนนะครับ เพราะอาจจะทำให้ต้นมะละกอติดเชื้อโรคได้ง่ายนะครับ หลังจากที่เราลงหลุมปลูกไปประมาณ4เดือนนะครับมันก็จะแทงช่อดอกออกมาเราก็จะสามารถรู้เพศของมะละกอนะครับถ้าสมมุติว่าต้นนี้เป็นต้นตัวผู้นะครับต้นนี้เป็นต้นกระเทยนะครับเราก็ตัดต้นตัวผู้ทิ้งนะครับโดยไม่ต้องเสียดายนะครับ ก็เหลือไว้ต้นเดียวมันก็จะให้ผลผลิตที่ดีนะครับ ต้นตัวผู้นะครับลักษณะก้านดอกของมันก็จะยาวๆนะครับ มันจะไม่ติดผลต้นตัวเมียจะติดผลแต่จะไม่ดกเหมือนต้นกระเทยนะครับ สำหรับต้นกระเทยนะครับดอกมันจะดกสามารถติดผลได้เยอะนะครับ นับตั้งแต่วันที่เราปลูกใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้ ท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการนี้อยู่นะครับเทคนิคการปลูกมะละกอให้ต้นเตี้ยแล้วก็ลูกดก วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายทำแล้วเห็นผลจริงการดูแลรักษาก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ จากที่เราได้ทำการทดลองปลูกมาดูแล้วการปลูกมะละกอให้ต้นเตี้ยลูกดกวิธีนี้รับรองได้ผลจริงครับ